สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับเรามีพระสวยๆครับเลี่ยมกรอบกันน้ำเลี่ยมกรอบไมคอนมาให้ครับมาฝากกันครับ ปิดไปพร้อมใช้กันได้เลยนะครับ เราก็คัดสวยๆมาให้ครับของเหรียญหลวงปู่มหาศิลาครับกับรุ่นหลายๆรุ่นนะครับวันนี้มีมาแบ่งปันครับในราคาพิเศษครับ เดี๋ยวเรามากันองค์แรกเลยนะครับ องค์แรกขอเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ เนี่ยองค์แรกขอเป็นรุ่นนี้เลยนะครับยิ่งมียิ่งรวยนะครับเนี่ยรุ่นนี้นะรุ่นนี้ครับเป็นเนื้อผิวเงินเงินครับหน้ากากชุบทองฮะลงยาแดงแรงฤทธิ์นะครับนี่นะดูความสวยรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะด้านหลังนี่สวยอย่างนี้เลยครับเป็นค้นเบอร์81นะครับ นี่นะครับองค์นี้ขอ600บาทครับ600บาทนะมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่ครับองค์นี้นะสวยๆกันเลยทีเดียวครับมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่เลยครับ นี่นะองค์นี้600บาทนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่2ครับรายการที่2เป็นเนื้อเพียวๆแบบนี้นะฮะเนื้อเพียวๆแบบนี้นะครับองค์นี้ขอ400บาทครับองค์นี้ขอ400บาทนะครับนี่นะสวยๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ400บาทนะครับรายการที่2ต่อมาเป็นรายการที่3ครับ นี่ฮะ เป็นน้องเนื้อทองแดงเพียวๆครับนี่นะ400บาทเท่ากันนะครับ400บาทเท่ากันนะครับนะดูความสวยนะ ดูความสวยนะครับ รายการที่3นะครับ400บาทนะครับยิ่งมียิ่งรวยๆครับสวยแน่นอนครับ ต่อมาเป็นรายการที่4ครับ รายการที่4ครับจะเป็น พระเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานครับองค์นี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ครับรุ่นแปะยิ้มนะฮะแปะยิ้มนะครับมีข้าวมี สายสิญจน์มีจีวรครับมีเส้นเกศานะครับ ดูความสวยนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานครับ นี่นะคะองค์นี้ขอ600บาทครับองค์นี้ขอ600บาทครับนะรายการที่4นะ600บาทครับ ต่อมาเป็นรายการที่5ครับนี่ฮะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแต่ด้านหลังจะมี สองสีนี่นะแล้วแต่ดูความชอบนะครับ600บาทเท่ากันนะครับ600บาทเท่ากันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่น้อง100บาทเท่ากันนะฮะนี่นะเป็นล็อกเก็ตครับหลังมีมวลสารนะครับ นี่นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่6ครับ รายการที่6ต้องเป็นรุ่นนี้เลยครับ นี่นะพญาพาลีครับต้องเป็นรุ่นนี้เลยพญาพาลี นะฮะสวยๆครับนวะหน้ากากเงินนะครับนวะหน้ากากเงินนะครับ นี่ครับดูสวยๆนะครับนวะหน้ากากเงินนะครับ นี่องค์นี้นะครับรายการที่6นะครับรายการที่6นะครับรายการที่6นี่ครับพญาพาลีได้โค้ดเบอร์233ครับได้โค้ดเบอร์233นะครับรายการที่6นะองค์นี้นะครับ500บาทนะ500บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่7ครับรายการที่7ก็เป็นพญาพาลีเหมือนกันฮะ นะแต่เป็นเรียกกรอบไมคอนครับลงยาเขียวเหนียวซับครับนี่นะลงยาเขียวเหนียวซับครับองค์นี้เอาไป500 บาทเท่ากันครับดูนะฮะดูนูนๆนะฮะนูนๆหนาๆอย่างเงี้ยสวยๆเลยครับรายการนี้500 บาทเช่นกันครับรายการที่7นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่8ครับรายการที่8ก็เป็นนวะหน้ากากเงินครับแต่เป็นกรอบไมคอนนะครับนี่นะกรอบไมคอนนะครับ รายการที่8นะครับนี่นะดูความสวยนะครับรายการที่8นวะหน้ากากเงินนะครับพญาพาลีรุ่นนี้ครับทีเด็ดเลยครับจะบอกพี่น้องให้ฮะเป็นรุ่นนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับพญาพาลีครับรุ่นนี้เอาไป500 บาทเช่นกันครับ นี่ฮะรายการที่8นะครับ500 บาทเช่นกันครับต่อมาเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9ต้องเป็นรุ่นนี้เลยครับนะเหนือดวงนะฮะ เหนือดวงเหนือดวงเหนือดวงดูความสวยครับ เหนือดวงครับเนื้อเพียวๆอย่างนี้ฮะตอกโซตลาเราลิงนะฮะนี่นะดูความสวยนะครับ นี่นะ องค์นี้เอาไป500 บาทครับเท่ากันครับ500 บาทเท่ากันครับ อ่ะพิเศษเลยครับ400 บาทนะฮะพิเศษให้เลยครับ400 บาทนะ รายนี้นะ400 บาทนะครับรายการที่9นะครับรายการที่9นะครับเป็นเหนือดวงนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่10ครับรายการที่10ต้องทีเด็ดนะครับรุ่นนี้พันพันล้านครับนะฮะเนื้อผิวเงินลงยาแดงคุยพื้นขัดเงาสวยๆครับหน้ากากชุบทองนี้ฮะนี่ฮะด้านหลังนะฮะดูฮะดูความสวยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ องค์นี้ขอ600 บาทครับองค์นี้ขอ600 บาทนะดูความสวยนะครับ องค์นี้ขอ600 บาทนะครับ นะ รายการที่10นะครับรายการนี้นะ600 บาทต่อมาเป็นรายการที่11ครับ รายการที่11เป็นรุ่นนี้ครับพลาดไม่ได้ฮะรุ่นนี้นะรุ่นที่ระลึกของกฐินงานกฐินรุ่นแรกครับที่ระลึกนะพระพุทธเจ้า10 ชาติครับพิมพ์ปู่ยืนนะฮะดูนะดูความสวยนะครับ นะดูความสวยนะองค์นี้เอาไป500 บาทครับองค์นี้เอาไป500 บาทนะ ชอบถูกใจลองปิดกันได้นะครับ500 บาทนะครับรายการนี้นะ500 บาทนะครับนะ ต่อไปเป็นรายการที่12ครับรายการที่2เป็นรุ่นเมตตาครับเป็นกรอบไมคอนฮะเนื้อตรงทองแดงเพียวๆครับหน้านูนๆครับคมๆอย่างนี้ตอกเลยโค้ดเบอร์ชัดเจนด้านข้างต่อเป็นโค้ดศิลาครับรุ่นเมตตาอย่างนี้ฮะสวยๆอย่างนี้ต้องจัดครับองค์นี้พิเศษกันให้ไปเลยครับ400 บาทเท่านั้น400 บาทเท่านั้นนะครับถ้าชอบถูกใจครับทักมาที่ ID ไลน์ที่ขึ้นไว้ได้เลยนะฮะหรือโทรติดต่อได้เลยครับรุ่นนี้ฮะรุ่นเมตตานะครับ องค์นี้ครับรายการที่12ครับองค์นี้รายการที่12นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่13 13จัดให้เป็นพระผง รุ่น เลื่อนยศนะฮะรุ่นเลื่อนยศปะครับนะ นี่นะดูความสวยนะครับพร้อมเรียมพร้อมใช้ครับองค์นี้400 บาทเท่านั้นครับองค์นี้ขอ400 บาทเท่านั้นนะครับในการที่13ครับนี่นะ400 บาทเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่14ครับรายการที่14เป็นนี่ฮะ นะ พญาพาลีครับนวะหน้ากากเงินลงยาแดงคุยพื้นครับองค์นี้ขอ500 บาทครับองค์นี้ขอ500 บาทเช่นกันครับกรอบไมคอนนะรายการที่4นะครับ500 บาทครับ ต่อมาเป็นรายการที่15ครับรายการสุดท้ายครับนะรายการสุดท้ายครับลงยาแดงครับนะเนื้อผิวเงินนะครับ นี่ฮะ องค์นี้ขอ500 บาทเช่นกันครับกรอบไมคอนครับองค์นี้ขอ500 บาทเช่นกันครับผมถ้าชอบถูกใจองค์ไหนครับตอนนี้เรามีฝากมา15รายการครับนี่ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะทุกไลค์ครับฝากกดแชร์กด ถูกใจเพจเราไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามีคนติดตามมากๆเดี๋ยวเรามาแจกกันครับขอบคุณครับ